สวัสดีค่ะน้องกัดมา ขูดหอยนะจ๊ะ
ที่ไหนคะ
ที่ที่ไหนจ๊ะ
ที่เกาะลอยนะคะ
เกาะโต
น้องออกัสก็มาขุดหอยที่เกาะลอยนะคะเพื่อนๆ
ค่ะ
คือที่เกาะลอยก็จะมีหอยนี่นะคะ เราก็จะใช้ เราจะมีที่ขูดนะคะ นี่ค่ะ ไปเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะขูดนะคะ ก็จะเจอตัวหอย
เฮ้ยเฮ้ย
นะคะ มันจะตัวเล็กนะคะ มันก็ตัวบางที่ก็ตัวใหญ่นี่นะคะ เราก็จะเจอหอยตัวประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะหอย
หนูจะขูดค่ะ
เดี๋ยวมันก็บางทีถ้าเราขูดไปที่ตรงนั้นนะคะ มันจำเป็นอันนี้ แต่ตอนนี้น้ำคือน้ำก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะคะ นี่น้ำก็ไล่เรามาแล้ว นี่นะคะ เราก็จะได้หอยนะคะ
นี่อันนี้มันมีดคมนะคะ
ก็จะคุยคุยคุย
อันนี้มันมีดคมนะคะ
เอาวางไว้
มีดคมมาก
เราก็จะย้ายไปนะคะ เรื่อยๆ มันก็จะมีตัวหอย
นี่ค่ะ
แต่มันก็จะไม่ได้เจอตลอดนะคะ มันก็คือจะนานๆเจอตัวหนึ่งอย่างนี้นะคะ ถ้าเรามาขุดแต่วันเราก็จะได้เยอะกว่านี้ วันนี้เราก็มาจนบ่ายโมงแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เลยได้ไม่เยอะนะคะ
โอ้
มันก็จะมีตัวน้อยๆอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเราไม่เอานะคะ เราก็จะปล่อยให้มันโตขึ้นมาก่อนนะคะ นี่เราก็จะเอาประมาณนี้นะคะ นี้แม่ก้อยก็ขุดได้เยอะแล้วนะคะนี่นะคะ ได้เยอะแล้วเราก็จะกลับกันแล้วนะคะ เพราะว่าน้ำขึ้นมาแล้ว
ไปฟัง
อ่า เดี๋ยวเราจะขึ้นฝั่งไม่ทันนะคะ คลิปนี้น้องออกัสก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้น้องออกัสด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็กดติดตามน้องออกัสด้วยนะคะ แล้วคลิปต่อไปน้องออกัสจะมาถ่ายคลิปอะไรก็คอยติดตามกันนะคะ
กับน้องโคกัสค่ะ
วันนี้น้องกัสไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ